สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 28 นะครับผม สำหรับวันที่ 28 นะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 0 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผมก็มา 0990 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็มา 4004 นะครับผม 340 นะครับผม 340 แอดมินมี 304 นะครับผม ก็เข้าตัวเน้นนะครับผมสำหรับ 04 นะครับผมทุกอย่างต้องไปกลับนะครับผม แล้วก็มา 90 นะครับผม 590 ในรอบปกตินะครับผม 90 ก็มา 2 เด้งนะครับผม และก็ในรอบ VIP นะครับผม 060 แอดมินมี 06 ก็เข้าตัวเน้นนะครับผม 06 04 คือตัวเน้นนะครับผม สายวิ่งสายรูดได้เฮยาวๆนะครับผม โต๊ดก็เข้าตั้งแต่รอบพิเศษนะครับผม 304 รอบปกติก็เกือบแตกนะครับผม แอดมินให้ 805 ออก 590 นะครับผม ให้ 208 เป็น 290 นะครับผม ก็ผิดไปอย่างละแต้มนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 29 นะครับผม สำหรับแนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม สำหรับวันที่ 29 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 3 นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผมก็จะมี 30 31 32 33 34 35 36 37 38 และก็ 39 นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมี 31 32 34 35 37 และก็ 38 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผม ก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับ 3 นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สายวิ่งสายรูดจะปลอดภัยนะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมก็มี 631 135 132 และก็ 837 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ